สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่หนังสือเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันทุกวันกับซี่รีย์วาไรตี้ของชีวิต สามารถนำไปผสมผสานใช้ในการประกอบธุรกิจและการดำเนินชีวิตได้ วันนี้เสนอเรื่อง ผลลัพธ์ของการฝึกฝน ผู้ฟังทุกท่านครับ ประโยชน์จากการฝึกฝนนั้นมีมากมายและหลากหลายดังที่เราทราบและเคยสัมผัสกันมาตลอดทั้งประสบการณ์ตรงและเรื่องเล่าครับ ผู้คนที่ประสบความสำเร็จในทุกสาขาอาชีพ ในทุกวิชาชีพ ล้วนมีเสียงส่วนหนึ่งหรือองค์ประกอบหนึ่งที่เหมือนกันอยู่เสมอนั่นก็คือการฝึกฝนครับ รวมถึงมีการฝึกซ้อม หากเราต้องการจะเป็นผู้รู้จริงในสิ่งที่ทำหรือต้องการเป็นผู้ที่มีความชำนาญการเป็นผู้เชี่ยวชาญฮะรวมถึงต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตเราจึงต้องบริหารเวลาเพื่อที่จะเข้ารับการฝึกอบรมฝึกฝนฝึกซ้อมแน่นอนครับประโยชน์ที่ได้นั้นมีมากมายมหาศาลทีเดียวสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือจากการที่ผู้พูดได้เดินทางนะฮะไปยังผืนแผ่นดินต่างๆทั่วประเทศไทยนั้นก็มีการจัดโครงการฝึกอบรมฝึกฝนพัฒนาสัมมนาเซมินาต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยสิ่งที่เห็นได้ชัดจากผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมฝึกฝนนะฮะฝึกซ้อมนั่นก็คือเขาจะมีความมั่นใจในตัวเองเห็นได้ชัดมากๆเลยนะฮะ การมีความมั่นใจในตัวเองถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการใช้ชีวิตครับ เราคงเห็นผู้คนมากมายในสังคมที่ปราศจากความมั่นใจในตัวเองทำให้พลาดโอกาสและก็เสียโอกาสไปอย่างน่าเสียดาย มนุษย์เมื่อมีการฝึก เมื่อเกิดความมั่นใจ เขาจะเริ่มดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาและแน่นอนครับเขาเหล่านั้นจะมีพลังใจที่จะก้าวเดินครับมนุษย์เมื่อมีความมั่นใจเป็นตัวนำนะพลังใจมามหาศาลนะครับจากนั้นเขาก็จะมีกำลังใจในทุกสถานการณ์ที่เกิดเขาเห็นอะไรก็แล้วแต่โอ้เขามีกำลังใจนะ เขามีพลังใจนะเขามีความมั่นใจนะและแน่นอนครับคนที่ฝึกฝนนั้นจะมีความสุขใจในสิ่งที่เขาทำในลำดับถัดๆไป ผ่านการฝึกฝนชอบฝึกฝนเมื่อฝึกเสร็จเห็นอะไรปั๊บสุขใจในสิ่งที่ตัวเองลงมือทำเพราะว่าผ่านกระบวนการในการฝึกมาแล้ว ต่อมาเขาจะมีความภูมิใจในฐานะของคนคุณภาพครับก็เนื่องจากทุกการที่เราได้เรียนรู้เราไปอบรมอะไรมาเราไปฝึกอะไรมาเราไปเข้าแคมป์เข้าค่ายอะไรมาเนี่ยพอเรากลับมาเราปฏิบัติตัวไปสักระยะหนึ่งความภาคภูมิใจมันจะเกิดขึ้นครับคนคุณภาพจริงๆคนเนี่ยมนุษย์เราเป็นคนคุณภาพอยู่แล้วมากน้อยนะครับก็ขึ้นอยู่กับฐานชีวิตขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมบุคคล ต่อมาครับเขาเหล่านั้นจะมีความเชื่อนะครับเขาเหล่านั้นจะมีความเชื่อใจต่ออนาคตของตัวเขาเองว่าเขาไปต่อได้อย่างทรนงและเขามีความมุ่งมั่นตั้งใจเขามีความเชื่อใจว่าอนาคตในวันข้างหน้านับจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยย่อมมีสิ่งดีเพราะเขาเรียนของเขามาครับ ต่อมาก็จะมีทักษะในบทบาทหน้าที่ที่รับผิดชอบแน่นอนครับไม่ว่าจะอยู่ในวิชาชีพอะไรมนุษย์ทุกคนล้วนมีบทบาทและหน้าที่ที่จะต้องลงมือทำดังนั้นครับทักษะก็จะเกิดขึ้นทันทีเนื่องจากเขาฝึกของเขามา และตัวเขาเองก็จะมีวิสัยทัศน์ด้วยนะครับในการดำเนินชีวิตเขาจะเห็นว่าปีนี้ทั้งปีจะเป็นอย่างไรปีหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับมนุษย์ที่มีวิสัยทัศน์นั้นเนี่ยการที่จะหลงทิศหลงทางย่อมยากครับดังนั้นครับต่อมาก็คือจะมีศิลปะในการต่อยอดในสิ่งที่ทำตรงนี้สำคัญนะฮะมนุษย์เราไปต่อไม่ได้เพราะต่อยอดไม่เป็นครับแต่ไปต่อได้อย่างทรนงก็เพราะรู้จักวิธีการต่อยอด ผสมผสานเชื่อมโยงดังคำกล่าวที่ว่าการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันเนี่ยหากเราเปลี่ยนนะครับการสายสัมพันธ์ที่เรามีเนี่ยใช้คำว่าเพิ่มพูนขึ้นมาสายสัมพันธ์ที่ดีทำให้มั่งมีมั่งคั่งและมั่นคงได้ดังนั้นเมื่อเราต้องการจะต่อยอดในสิ่งใดหรือธุรกิจอะไรเนี่ยหากเรามีศิลปะในการกระทำนะครับผลลัพธ์จะสูงกว่าและสง่างามด้วยและแน่นอนครับคนที่ผ่านการฝึกฝนฝึกอบรมเรียนรู้ต่างๆเขาจะมีมุมมองที่ดีในการแบ่งปันต่อสังคมครับจะไม่เห็นแก่ตัวมีอะไรก็อยากจะแบ่งปันอยากจะ sharing นะครับและยิ่งโลกออนไลน์ในยุคปัจจุบันเป็นโลกของการ show and share ครับแน่นอน มีความมั่นใจในตัวเอง มีพลังใจที่จะก้าวเดินมีกำลังใจในทุกสถานการณ์ มีความสุขใจในสิ่งที่ทำมีความภูมิใจในฐานะคนคุณภาพมีความเชื่อใจต่ออนาคตของตนเองมีทักษะในบทบาทหน้าที่ที่รับผิดชอบมีวิสัยทัศน์ในการดำเนินชีวิตมีศิลปะในการต่อยอดในสิ่งที่ทำมีมุมมองที่ดีในการแบ่งปันและต่อยอดฉะนั้นการฝึกฝนที่ดีเราจะต้องมีวินัยในทุกการกระทำผู้ฟังทุกท่านครับนี่คือเรื่องราวดีๆที่สถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC ส่งมอบด้วยดีเสมอมา WLDC สถาบันผลิตความรู้สู่ปวงชนใครเจอเราก็ต้องโชคดีครับเกิดเป็นผู้คนควรหมั่นที่จะทำให้มนุษย์ที่เรารู้จักหรือในสังคมที่เราอยู่นั้นเขาได้กินอิ่มนุ่งอุ่นได้อวดและไม่อดเรามาร่วมรณรงค์นำพาตนเองนั้นเข้าสู่กระบวนการฝึกอบรมฝึกฝนเรียนรู้เพิ่มพูนทักษะศิลปะให้ตัวเราเองเถอะครับและนี่คือผลลัพธ์ของการฝึกฝน วันนี้ขอผู้ฟังทุกท่านนั้นมีความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิตเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ